อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าคลิปนี้ผมสิพามาเบิง ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับอ่าเป็นประเพณีอีสานที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับพี่น้อง อ่าทุกปีนะครับอ่าเพิ่นจะพากันเลี้ยงผู้รักสงรักษาบ้านเมืองนะครับคือดงเจ้าปู่นะครับ อ่าบ้านผมหรือว่าภาคอีสานเพิ่นก็จะมีการเลี้ยงเจ้าปู่นะครับ อ่ามันจะมีสองเทื่อนะครับพี่น้อง เทื่อแรกน่าจะเป็นเดือนสามนะครับบ่บ่แน่ใจว่าเดือนสามขึ้นค่ำ สามค่ำหรือหรือเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีเทื่อที่สองนะครับ อ่าจะเป็นเดือนหกขึ้นหกค่ำครับที่ผมจำบ่ผิดนะครับ ก็จะมีการ อ่ามา อ่าเลี้ยงพุตานะครับอ่าหรือว่าไอ้เขาเอิ้น มาบาพุตานะครับอ่าเลี้ยงพุตามันก็สิมีการเก็บเงินนะครับของชาวบ้านนะครับมาซื้อไก่ส่วนมากเพิ่นสิใช้เป็นไก่นะครับ อ่า มาเฮ็ดบาพุตานะครับเลี้ยงพุตานะครับกระท่อไก่ เพิ่นก็สิมีการ มาเฮ็ดไก่นะครับคือเอิ้นแกงพุตานะพี่น้องนี่ครับ หลายๆหม้อนี่คือแกงพุตาแกงพุตานี่จะใส่เป็นไก่นะครับแล้วก็สิมีเป็นผัก ผักนี่เพิ่นจะใส่มีผักหยังมันจะใส่เบิดนะครับเขาเอิ้นแกงพุตาแซ่บเด้อครับพี่น้องแกงพุตาเนี่ยครับนี่ครับ ทุกปีนะครับจะมีการเลี้ยงพุตานะครับ อ่าเพิ่นพากัน เฮ็ดอาหารคือเอิ้นแกงพุตานะครับเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิมีถ้วย มีหม้อนะครับ เพื่อจะแบ่งกันกินกลับบ้านนะครับ อ่าเพิ่นเฮ็ดถึงขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนใกล้จะจบนะครับเพราะว่าผมมาบ่ทันตอนเพิ่น อ่าเพิ่นคั่วนะครับพี่น้องคั่วไก่ขาไก่ จะมีการนี่ครับแกงพุตาแล้วก็พวกพ่อครัวเพิ่นนี่ก็สิเอาพวกเครื่องใน พวกไส้พวกของแซ่บๆนะพี่น้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นหลามหลามไก่หลามเครื่องในไก่ผมมาบ่ทันเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นกินเบิดก่อนเพราะว่าผมมาก็ช่วงประมาณ จะสามโมงครึ่งนะครับประมาณสามโมงเช้านะครับสามโมงเช้าครึ่งๆนะครับผมมาฮอด เพิ่นก็จะมีการจุดบั้งไฟเดือนหกเพิ่นจะมีจุดบั้งไฟนะครับทุกปีจะเป็นเขาเอิ้นบุญบั้งไฟนะพี่น้องแต่ว่า ทุกมื้อนี้บ้านคนมันหลายนะครับอยู่ข้างดอนปู่ตานี่บ้านคนหลายเพิ่นก็เลยบ่ให้มีการจุดบั้งไฟใหญ่นะครับแต่ก่อนมีจุดบั้งไฟทอนิ้วทอสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮือนมันหลายนะครับเฮือนแถวดอนปู่ตานั่นหลายเพราะว่ามันตกใส่บ้านหลังคาเฮือนเพิ่นนี่มันก็บ่ดีนะครับมีการเลี้ยงพงเลี้ยงพระ เพิ่นก็เลยจุดเป็นบั้งไฟน้อยนะครับอันละห้าบาทหรือว่าอันละสิบบาท บั้งไฟกาบกล้วยนะพี่น้องนี่ครับแกงปูตาแซ่บเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินนี่อู้ นี่ครับเพิ่นก็จะตักใส่ถ้วย ใส่หม้อนะครับแล้วพากันห่อกลับบ้านนะพี่น้อง ถึงขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะจบอ่าพิธีแล้วพี่น้อง นี่ครับก็มีการเปิดเพลงผู้เฒ่าก็พากันม่วนนะครับ เพราะว่าทุกคนนี่เพิ่นจะมีธูปมีเทียนนี่ครับบั้งไฟน้อย มันจะมีธูปมีเทียนแล้วก็มีน้ำแดง ส่วนมากมันจะใส่เป็นน้ำแดงแล้วก็เหล้าขาวนะพี่น้อง นี่เหล้าขาวมันไปไหว้ผู้ตาแล้วพวก อยู่ในนี่แล้วพวกชาวบ้านว่าอ่า ไหว้แล้วเพิ่นก็จะเอามากินกันนะพี่น้องมากินกัน พากันม่วนอยู่ข้างในนี่พี่น้อง นี่ครับแกงผู้ตาประเพณีอีสานนะครับ ก็สืบทอดสืบทอด มาแตะดนนะพี่น้องเป็นร้อยปีนะครับ เป็นร้อยๆปีนะครับ ที่เฮ็ดแบบนี้มาจะมีทุกปีนะครับ ปีหนึ่งจะมีสองเทื่อนะครับ พี่น้องนะครับบรรยากาศมีลำโพงเปิดเพลงผู้เฒ่าฟ้อนพี่น้องม่วนนี่ครับ นี่ครับมันกำลัง แบ่งของกินของอยาก พวกแกงพวกหยังนะครับ นี่เห็นบ่จะมีขวดน้ำแดงแต่ว่าเหล้าขาวบ่เห็นนะพี่น้องเพราะว่าพวกพวกครัวเพิ่นเอาไปกินเบิดล่ะ ส่วนมากจะมีน้ำแดงเหล้าขาวนะครับธูปเทียนมาไหว้ผู้ตานะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ดงเจ้าปู่นะครับผู้ตาหรือว่าดงเจ้าปู่ ที่เพิ่นรักสมรักษาหมู่บ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศคนคนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่ามันเป็น วันจันทร์นะครับบ่ถือเป็นวันหยุด เพราะว่าเขาจะเลือกเป็นวันเสาร์อาทิตย์บ่ได้เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดตามมื้อที่ ที่อันเขาเอิ้นปฏิทินอ่าลาว หรือว่าเดือนหกขึ้นหกค่ำประมาณนี้นะครับถ้าผมจำบ่ผิดนะพี่น้องถ้าผมบ่ผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ มีการ นะครับเฮ็ด แกงปูตาโอ้ยแซ่บพี่น้องมีผักหยังใส่เบิด ใส่เบิดคู่ผักนะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็พากันห่อผู้ใดบ่ได้เอาถ้วยบ่ได้เอาหม้อมาก็ห่อใส่ถุงนะพี่น้อง นี่ครับกำลังตักแบ่ง ให้กันนะครับ กินอิ่มแล้วพุ่นละ มันก็ตักแบ่งเมื่อเฮือน นี่ครับ พี่น้องผู้เฒ่าปูสาด โอ้บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง